สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยใสนะคะพลอยไพลิน รุจิเมธิยานนท์ค่ะ อายุ 25 ปีนะคะ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นเลขานุการค่ะ มาจาก Take Me Out Season 17 ค่ะ
โสดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณปีกว่าๆค่ะ แต่ก็คือมีคนเข้ามาคุย แต่เรายังไม่เจอคนที่แบบคลิกกันอย่างเงี้ยค่ะ หนูชอบผู้ชายสูงแบบ180 ขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบผู้ชายขาวแล้วก็ตี๋อะไรเงี้ย ถามว่าเข้าถึงยากไหมไม่นะคะ ก็ใครทักมาในเฟซหนูตอบหมดเลย <laughs> คุยทุกคน ไม่ได้เจ้าชู้แต่แค่ช่วงเวลาที่เราโสดอะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะคุยค่ะ เจ้าชู้มากขนาดไหนหรอ ถ้าเปอร์เซ็นต์หนูให้ 90 ละกัน ผู้ชายมี 4 คน ผู้หญิงมี 7 คน ถ้าสมมุติว่าหนูกับเพื่อนหนูชอบคนเดียวกัน หนูจะทำยังไงใช่ไหม ถ้าไปครั้งเนี้ยคือยังไงหนูก็จะสู้ถึงวันสุดท้าย เผื่อโชคดีก็อาจจะมีคู่ออกมา อันเนี้ยหนูคิดว่าน่าจะสานความสัมพันธ์ต่อได้ง่ายค่ะ